นี่เฮ็ดเมนูแกงเห็ดใส่หน่อไม้ หรือว่าแกงหน่อไม้ใส่เห็ดนั่นเอง เพราะว่าหน่อไม้เฮามันน้อยนะคะ ใส่หน่อไม้กระป๋อง แล้วกะผงย่านาง แล้วกะตะไคร้เด้อค่ะ พอดีว่าธัญญาซื้อเห็ดมาหลายมากๆเลยค่ะ กินบ่ทันก็เลยอยากกินแกงเห็ดใส่หน่อไม้ค่ะ ใส่พริก กระเทียม แล้วกะหอมแดงค่ะ แล้วกะใส่หน่อไม้กระป๋องค่ะ แล้วกะเห็ดลงไปง่ายๆ ผงนัวค่ะ แล้วกะผงฟรุ้งฟริ้งวิ่งวิ่งวิ่ง แล้วกะปลาร้า แล้วกะน้ำปลาแค่นั้นค่ะ ชิมเบิ่งให้ได้รสชาติตามที่เฮาต้องการนะคะ ธัญญาจะใส่แป้งข้าวโพดแทนข้าวเบียร์นะคะ เพราะว่าธัญญาบ่ได้เตรียมข้าวเบียร์ค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาจะใส่ข้าวเบียร์ เฮาจะต้องเอาข้าวเหนียวค่ะ แช่ในน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ตบท้ายด้วยใส่ผักพาสลีย์นะคะ ผู้ใดเคยกินแหน่ บางคนก็บอกว่าขิว บางคนก็บอกว่าหอม แต่ว่าธัญญาว่ามันหอมดีค่ะ เมนูอยู่ต่างประเทศค่ะ แกงเห็ดใส่หน่อไม้ค่ะ กะเฮ็ดแบบตามมีตามเกิดนะคะ รสชาติก็จะบ่แม่นแบบว่าไทยแท้เนาะค่ะ กะสิแบบว่าตามที่เฮาเฮ็ดได้เนาะค่ะ มันก็อยากกินเนาะค่ะ ถ้าเฮาอยากกินเฮ็ดจั่งใดล่ะ เฮาก็ต้องปรับค่ะ อะแดปเข้าค่ะ อิหยังที่เอามาใส่ได้ก็ใส่ไปค่ะ รสชาติมันอาจจะบ่คือไทยค่ะ แต่ว่าเฮาก็พอได้อยู่ได้กินค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตของคนอยู่ต่างประเทศ